สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Nti Channel กับเกม Diablo ในซีซั่น สี่ มีแฟนรายการบอกว่าอยากให้เล่น Rogue ให้ดูบ้าง จัดไปเลยครับกับ Build Heartseeker ตอนนี้มาสู้กับแม่ลิลิธนะ
There are so many ways I can kill you.
มาดูในส่วนของอุปกรณ์และ Aspect กันนะครับ ที่หมวกเป็นไอเทม Unique Godslayer Crown เมื่อเราโจมตีบอส หรือว่าทำให้ศัตรูระดับ Elite ติด Stun Freeze หรือว่า Immobilize จะดูดศัตรูรอบข้างเข้ามากองรวมกัน และเราจะโจมตีศัตรูเหล่านั้นแรงขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สาม วินาที เอฟเฟกต์นี้มี cooldown สิบสอง วินาที ที่เสื้อใช้ Aspect of Might เมื่อเราใช้ท่า Basic Skill เราจะได้ Damage Reduction ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นาน เจ็ด วินาที Affix เน้นเป็น Dexterity Maximum Life และก็ค่า Armor นะครับ ในส่วนของ Temper เน้น Dodge Chance โอกาสหลบหลีก และก็ Lucky Hit มีโอกาสโจมตีแล้วจะแช่แข็งศัตรู ถุงมือใช้ Aspect of Quickening Fog เมื่อเราใช้ท่า Dash เราจะปา Smoke Grenade โดยอัตโนมัติที่ปลายทาง Affix เน้น Attack Speed Critical Strike Chance และก็ค่า Lucky Hit Chance Temper เอาเป็น Vulnerable Damage แล้วก็ Lucky Hit Chance มีโอกาสแช่แข็งศัตรูนะครับ กางเกงใช้ Umbros Aspect เมื่อสกิลประเภท Marksman โจมตีติด Critical จะมีโอกาส Lucky Hit หกสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ Dark Shroud Affix ตัวสำคัญคือเพิ่มแรงของ Heartseeker และ Dexterity กับค่า Armor นะครับ ในส่วนของ Temper เอา Dodge Chance และโอกาส Lucky Hit เมื่อโจมตีมีโอกาสทำให้ศัตรูติด Stun รองเท้าใช้ Aspect of Concussive Strikes เมื่อเราโจมตีศัตรูจะมีโอกาส Lucky Hit ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ศัตรูจะติดสถานะ Daze และเราจะโจมตีศัตรูที่ติดสถานะ Daze ได้แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Affix Dexterity Movement Speed ตัวที่ สาม นี้ขาดอะไรก็เอาอันนั้นนะครับ Temper เอาเป็น Lucky Hit Chance to Stun Freeze หรือว่า Immobilize ก็ได้ ตัวที่ สอง เอาเป็น Movement Speed หรือว่า Movement Speed per Dark Shroud อาวุธแนะนำเป็นธนูนะครับ เพื่อให้ความเร็วโจมตีสูงๆ ใช้ Aspect of the Moonrise เมื่อเราโจมตีศัตรูด้วยท่าเบสิก เราจะได้ความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบ วินาที สะสมได้สูงสุด ห้า stack คือความเร็วโจมตีจะเพิ่มได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และเมื่อได้ครบ ห้า stack ท่า Basic Skill ของเราจะมีความแรงขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์และ Movement Speed ของเราจะเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบ วินาที Affix เน้น Dexterity Maximum Life และ Vulnerable Damage Temper ตัวสำคัญคือ Chance for Heartseeker Projectiles to Cast Twice เมื่อเราใช้สกิล Heartseeker จะยิงออกมา สอง ครั้ง ตอน Temper ก็เอาให้ได้แจ็คพอตอย่างน้อย หนึ่ง ครั้งนะครับ เมื่อตีถึงบวก สิบสอง จะมีโอกาสเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะใช้ Heartseeker สอง ครั้ง Temper ตัวที่ สอง ก็เน้น Vulnerable Damage เช่นกัน ที่สร้อยใช้ Aspect of Adaptability เมื่อเราใช้ Basic Skill ตอนที่มีมาน่าน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เราจะได้มาน่าครั้งละ สาม แต้ม ถ้าใช้ Basic Skill ตอนที่มีมาน่ามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Basic Skill จะมีความแรงขึ้น แปดสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ Affix ตัวสำคัญก็คือ Attack Speed และ Critical Strike Chance ถ้าได้ Maximum Life ด้วยก็จะดีครับ เพราะว่า Rogue ตัวบางมากๆ Temper เน้น Vulnerable Damage และก็ Dot Chance แหวนวงแรกใช้ Rapid Aspect เพิ่มความเร็วโจมตีของท่า basic ขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ Affix Attack Speed ตัวสำคัญที่สุดเลยครับ และก็ Vulnerable Damage และ Lucky Hit Chance Temper เอา Agility Cooldown Reduction และ Vulnerable Damage แหวนวงที่ สอง ใช้ Aspect of Inner Calm เพิ่ม Damage สิบเปอร์เซ็นต์และถ้าเรายืนนิ่ง ๆ สาม วินาที Damage ของเราจะคูณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ Affix ตัวสำคัญอยู่ที่อันที่ สาม ครับ Lucky Hit Chance มีโอกาสทำให้ศัตรูติดสถานะ Vulnerable นาน สอง วินาที เนื่องจากตัว Glyph Exploit ทำให้ศัตรูติด Vulnerable ได้ สาม วินาที และถ้าเราไม่สามารถกำจัดศัตรูตัวนั้นได้ เราจะต้องรอ ยี่สิบ วินาที ถึงจะทำให้ติด Vulnerable ได้อีก เราจึงต้องอาศัย Affix ตัวนี้เข้าช่วยทำให้ศัตรูติด Vulnerable นะครับ นอกจากนั้นก็เอา Maximum Life และก็ Attack Speed ในส่วนของ Temper ก็เอา Agility Cooldown และก็ Vulnerable Damage อาวุธคู่ชิ้นแรกใช้ Aspect of Retribution เมื่อศัตรูโจมตีเราจากระยะไกล มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ที่พวกมันจะติด stun และเราโจมตีศัตรูที่ติดสถานะ stun ได้แรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ Affix เน้น Maximum Life Damage และก็ Vulnerable Damage ครับ ตัว Temper ก็เอา Vulnerable Damage เช่นกัน ตัวที่ สอง เอา Caltrop's Sight อาวุธคู่ชิ้นที่ สอง ใช้ Age Master's Aspect เราจะโจมตีแรงขึ้นตามจำนวน mana ที่เรามี ถ้าเรามี mana เต็มหลอด Damage จะคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตัว Affix Intelligence Damage และ Vulnerable Damage Temper ก็เอา Vulnerable Damage อันที่ สอง เอาเป็น Caltrop's Duration ในส่วนของ Specialization เราจะใช้แบบที่ สอง Inner Sight เมื่อเราโจมตีศัตรูที่มีเครื่องหมายสีม่วงขึ้นบนหัว เราจะสะสมแต้มไปเรื่อยๆ เมื่อเต็มหลอด เราจะใช้สกิลได้โดยที่ไม่เสีย mana และได้โอกาสติด Critical เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นาน สี่ วินาที ในส่วนของสกิลท่าพื้นฐานพระเอกของเรา Heartseeker เมื่อยิงธนูออกไป ลูกธนูจะพุ่งเข้าหาศัตรูโดยอัตโนมัติ อัปเกรดขั้นที่ หนึ่ง เมื่อ Heartseeker โจมตีติด Critical เราจะได้ Attack Speed เพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์นาน สี่ วินาที และจะได้ สอง เท่าถ้าศัตรูตัวนั้นกำลังติดสถานะ Vulnerable อัปเกรดขั้นที่ สอง Heartseeker จะกระเด้งไปโดนศัตรูตัวที่ สอง โดย Damage จะเหลืออยู่แค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในส่วน Core Skill จะไม่ได้ใช้เลย เราจะอัพ Passive ตัวนี้ Sturdy เราจะได้ Damage Reduction จากศัตรูที่โจมตีในระยะประชิด สิบสองเปอร์เซ็นต์และตัวนี้โอกาส Lucky Hit เมื่อเราโจมตีศัตรูในระยะประชิดติด Critical เราจะฟื้นเลือดตัวเอง สามเปอร์เซ็นต์ ในส่วน Agility อัพ Shadow Step อัปเกรดมาขั้นที่ สอง ถ้าเราใช้ Shadow Step โจมตีโดนศัตรูที่ยังไม่โดนท่า Shadow Step เราจะได้ลด cooldown สาม วินาที แล้วก็ตัวนี้ตัวช่วยโจมตีของเรา Caltrops ปากับดักตะปู เราจะอัปเกรดมาขั้นที่ สอง Caltrop จะโจมตีเป็นธาตุน้ำแข็ง และทำให้ศัตรูติดสถานะชิลวินาทีละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และท่า Dash ท่าหลบหนีอันที่ สอง ของเรา อัปเกรดมาขั้นที่ สอง เมื่อเราโจมตีศัตรูที่กำลังติด Crowd Control ด้วยท่า Dash cooldown จะลดลง ศูนย์จุดห้า วินาที ลดได้มากสุด สี่ วินาทีต่อการ Dash หนึ่ง ครั้ง และก็ Passive ตัวนี้ ถ้าเราทำให้ศัตรูล้มลงหรือว่ากระเด็นถอยหลัง เราจะได้โอกาสโจมตีติด Critical เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นาน สี่ วินาที และตัวนี้ถ้าเราโจมตี Critical ใส่ศัตรูที่กำลังติดสถานะ Daze พวกมันจะล้มลงนาน หนึ่ง วินาที ในส่วนของสกิลกับดัก จะใช้ตัวนี้ Smoke Grenade ปาระเบิดควันเข้าไป อัปเกรดขั้นที่ หนึ่ง ศัตรูที่โดน Smoke Grenade จะถูกเราโจมตีแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัปเกรดขั้นที่ สอง ถ้าเราโจมตีใส่ศัตรูที่กำลังโดนผลของ Smoke Grenade จะมีโอกาส Lucky Hit ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะลด cooldown ลง หนึ่ง วินาที และจะลดได้ สาม วินาทีถ้าหากศัตรูตัวนั้นกำลังติดสถานะ Vulnerable ด้วย และก็ตัวนี้ Dark Shroud มีก้อนสีม่วงวนอยู่รอบตัวเราวนได้มากสุด ห้า ก้อน แต่ละก้อนจะ Damage Reduction ให้เรา เก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ อัปเกรดขั้นที่ สอง ถ้าเรามี Dark Shroud อย่างน้อย สอง ก้อน เราจะได้โอกาสติด Critical เพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ และก็ตัวนี้เอาไว้เฉพาะตอนสู้บอสนะครับ Poison Trap วางกับดักพิษ แล้วหลังจากที่เราวางกับดักนาน หนึ่งจุดสองห้า วินาทีกับดักจะเริ่มทำงาน ถ้าศัตรูเข้ามาใกล้ โดยตัวสำคัญจะอยู่ที่อัปเกรดอันที่ สอง เราจะโจมตีศัตรูที่กำลังยืนอยู่ในกับดักพิษได้แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ และก็ Passive ตัวนี้ Exploit เราโจมตีศัตรูที่อยู่ในสถานะ Healthy คือมีเลือดมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าสถานะ Injured คือมีเลือดน้อยกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โจมตีได้แรงขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซ็นต์ แล้วก็ตัวนี้ Malice เราโจมตีศัตรูที่กำลังติดสถานะ Vulnerable ได้แรงขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็น setup สำหรับสู้บอส Lilith แต่ว่าถ้าใช้ในการลุยด่านทั่วๆไป เราจะมาอัพตัว Concealment สกิลหายตัว และเราจะติดสถานะ Unstoppable ด้วยนาน ห้า วินาที เอาไว้ใช้หลบหนีเวลาที่โดนศัตรูต้อนจนมุม แล้วก็อีก สอง แต้มจะเอามาอัพ Exploit แล้วก็ Malice ในส่วนของ Imbuement จะไม่ได้ใช้เลย เราจะมาอัพตัวนี้ Frigid Finesse เราจะโจมตีศัตรูที่ติดสถานะ Chill ได้แรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และถ้าศัตรูติดสถานะ Frozen เราจะโจมตีแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วน Ultimate ก็ไม่ได้ใช้เช่นกัน เราจะมาอัพ Passive ตัวนี้ ในระหว่างที่เราเดิน เราจะฟื้นมาหน้าเร็วขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นทางผ่านมาเอาตัวนี้ Haste ถ้าหากเรามีมาน่ามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความเร็วในการเคลื่อนที่ของเราจะเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายคือตัว Passive ตัวทำ Damage หลักของเรา Victimize เมื่อเราโจมตีศัตรูที่กำลังติดสถานะ Vulnerable จะมีโอกาส Lucky Hit ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเกิดการระเบิด โดย Damage จะเป็น สามร้อยหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ Damage ที่เราโจมตีเข้าไป และก็จะคูณ Damage ขึ้นอีก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คูณเข้าไปที่ค่า Vulnerable Damage ซึ่งตอนนี้ค่า Vulnerable Damage ของผมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ ก็คือ Damage ของ Victimize จะเพิ่มขึ้น หนึ่งพันห้าร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ ในส่วนของ Paragon ใช้ทั้งหมด หก กระดานนะครับ เดี๋ยวไปเร็วๆเลยนะ ในกระดานแรกจะใช้ Glyph คือ Ranger ถ้าเราถืออาวุธโจมตีระยะไกล สกิลประเภท Marksman จะโจมตีแรงขึ้น และเราจะได้ลด damage สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย กระดานที่สองเป็นของ Lerana's Instinct ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรเหมือนกัน ถ้าอ่านผิดขอโทษด้วยนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้อัพเม็ดนี้ เรามาแค่เพื่อจะเอา Glyph Chip เพิ่ม Physical Damage กระดานที่สามจะเป็นของ Exploit Weakness เราจะโจมตีศัตรูที่กำลังติดสถานะ Vulnerable ได้แรงขึ้น Glyph ที่ใช้คือ Control เราโจมตีศัตรูที่ติด Crowd Control ได้แรงขึ้น และกระดานที่สี่จะเป็นของ No Witnesses ก็ไม่ได้อัพเม็ดนี้ เรามาเพื่อเอา Glyph Pride อันนี้จะเพิ่มโบนัสให้ Rare Node ในพื้นที่ ก็คือได้ Maximum Life Dexterity และก็อีกตัวหนึ่งก็คือได้เพิ่ม Damage กระดานที่ ห้า จะเป็นของ Cheap Shot อันนี้เราก็ไม่ได้อัพ เรามาเพื่อเอา Glyph ตัวนี้ Ambush เราจะโจมตีศัตรูที่โดนผลของ Trap แรงขึ้น และศัตรูที่โดน Trap จะโดน damage จากเราแรงขึ้นไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ และกระดานสุดท้ายกระดานที่ หก เป็นของ Deadly Ambush อันนี้เราจะโจมตี Critical ใส่ศัตรูที่โดนผลของ Trap ได้แรงขึ้น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ และก็ Glyph Exploit เพิ่มค่า Vulnerable Damage และการโจมตีครั้งแรกใส่ศัตรูจะทำให้มันติด Vulnerable นาน สาม วินาที แต่ว่าถ้าภายใน สาม วินาทีนี้มันยังไม่ตาย ต้องรอ cooldown ของเอฟเฟกต์นี้อีก ยี่สิบ วินาที มาถึงช่วงรีวิว อันนี้ฟังไปพร้อมกับดู gameplay Dungeon The Pit ชั้น เก้าสิบ นะครับ อันดับแรกขอบคุณคุณ Resident ไทยที่แนะนำ build นี้เข้ามานะ ผมไม่เคยเล่น Rogue มาก่อนเลยครับ ทุกซีซั่นเลย อาจจะเลือก Aspect ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ อันนี้ก็ลอก build ของฝรั่งมาแต่ว่ามาเปลี่ยนรายละเอียดนิดหน่อย build Heartseeker อาจจะดูเหมือนไม่ค่อยมีอะไร เพราะว่าเป็น Basic Skill ไม่ได้ระเบิดตุมตามมากมาย แต่สกิลอื่นๆของ Rogue มีความสามารถที่ combo กันได้หลายแบบ ต้องเรียนรู้ว่าใช้สกิลอันไหนก่อนหลัง ซึ่งเวลาเล่นผมตกใจผมก็กดมั่วรัวทุกปุ่มครับ <laughs> Damage หลักของ build นี้จะมาจาก Key Passive Victimize ซึ่งต้องอาศัยดวง Lucky Hit ให้ศัตรูติด Vulnerable และก็ต้องพึ่งดวงให้เกิดการระเบิดของ Victimize เรียกว่าดวงซ้อนดวง บางทีก็ติดรัวๆ ศัตรูทั้งฝูงหายหมด แต่บางทีดวงกุดยิงศัตรูไม่เป็นอะไรเลยครับ ที่สำคัญ build นี้แพ้ศัตรู Elite ประเภท Unstoppable ที่เราไม่สามารถ Crowd Control ได้ ยิงถ้ามาพร้อมกันหลายตัวนี่ผมทำอะไรไม่ได้เลยอะบอกตรงๆ วิ่งหนีอย่างเดียว และ build นี้ก็ทำอุปกรณ์ยากโดยเฉพาะตอน Temper เอาให้ได้ค่า Vulnerable Damage ซึ่งค่าตัวนี้จะอยู่ในหมวด Cutthroat ถ้าพลาดคือพังเลยครับ เพราะว่าตัวสกิล Heartseeker อยู่ในหมวด Marksman โดยรวมแล้วเป็น build ที่ลุยด่านยาก โดยเฉพาะเวลาที่เจอ Elite หลายตัวที่เป็น Unstoppable แต่เวลาตอนสู้บอสนี่เหมือนหนังคนละม้วนเลยครับ สู้บอสง่ายมากๆ โดยเฉพาะตอนที่ Stagger บอสได้นี่ยิงแต่ละทีบอสเลือดลดฮวบเลยครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ถ้าใครมีคำถามสงสัยเกี่ยวกับ Rogue Sorcerer หรือว่า necromancer และ Druid ก็สามารถคอมเมนต์ถามเอาไว้ให้ได้ เดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบทุกคำถามครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ
I need more time.